จุดสำคัญขององค์นี้ก็คือ จะมี เส้นเกศาของหลวงปู่สีนะครับ ติดมาด้วยนะครับ พระรอดเนื้อผงหลวงปู่สีวัดถ้ำเขาบุญนาค คลิปนี้จะพามาชมกันนะครับ พระรอดหลวงปู่สีนะครับ จัดสร้างขึ้นนะครับ เมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ เนื้อพระจะคล้ายกับ ปิดตานะมิและ ปิดตาข้าวต้มมัดนะครับ เรามาส่องดูเนื้อพระกันนะครับ จะสังเกตได้นะครับ เนื้อพระจะออกเป็นโซน เนื้อผงน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดมวลสารสีขาวๆเป็นจุดๆๆๆอยู่ กระจายอยู่ทั่วทั่วเต็มองค์พระเลยนะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาตามดูนะครับ จุดสำคัญขององค์นี้ก็คือ จะมี เส้นเกศาของหลวงปู่สีนะครับ ติดมาด้วยนะครับ ส่วนใหญ่พิมพ์พระรอดนี้จะไม่ค่อยพบเจอเส้นเกศานะครับ จะเป็น เป็นพิมพ์อื่นนะครับ ที่จะติดมานะครับ องค์นี้ก็เห็นเห็นเส้นเกศาได้ชัดเจนเลยนะครับ ถือว่าเป็น จุดพิเศษสำคัญเลยนะครับ องค์นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบใจในการส่องพระนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ผมก็จะนำพระมาส่องให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ